กราบสวัสดีครับคนดูทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน EP ที่ 3 ของเกม Enshrouded กันแล้วเนาะแน่นอนว่าใน EP นี้ผมก็จะเอาความรู้ดีๆ มาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ EP นี้ผมจะพูดเกี่ยวกับเครื่องร่อนแล้วก็ตะขอ แน่นอนว่าไอเทม 2 ชิ้นนี้มีประโยชน์อย่างไร และทำงานยังไงและ craft ยังไง ใน EP นี้ผมจะมาอธิบายให้ทุกคนได้รับชมครับ ตอนนี้ก็ไปดูกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการ craft อุปกรณ์กันเลยดีกว่า ก็คือเครื่องร่อนและตะขอ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า 2 ชิ้นนี้จะต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง ตัวอุปกรณ์ 2 ชิ้นนี้นะครับ เราจะ craft ได้ที่โต๊ะ Workbench เรานะครับ โดยจะอยู่ที่หมวดหมู่การอยู่รอด จะมีเครื่องร่อนและตะขอเกี่ยว โดยเครื่องร่อนนะครับ จะใช้ไม้ชราว ขนสัตว์ด้ายละอองชาว ตัวไม้ชาวนี้สามารถหาได้จากโซนที่มีหมอกหนานะครับ หรือคือโซนที่มีพวกชาวอยู่ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่วัสดุแรกเลยแล้วกันนะครับ ว่าวัสดุแรกหาได้จากไหน ไม้ชาวเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่มีหมอกเยอะๆนะครับ และต้นไม้เขาเนี่ยจะไม่เหมือนต้นไม้ทั่วไป อันนี้ต้นไม้ทั่วไปเนี่ยเราตัดก็จะได้ท่อนไม้ใช่ไหมครับ แต่ต้นไม้ชาวจะเป็นแบบนี้ก็คือจะไม่มีกิ่งก้านอะไรเลย ซึ่งเราตัดออกมาเนี่ยก็จะได้เป็นไม้ชาวครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะนะครับ เราก็จะได้ไม้ชาวมา อันนี้คือวัสดุชิ้นแรกนะครับ ที่ไว้สำหรับคราฟไม้ชาว ต่อมานะครับ เราจะมาหาขนสัตว์กัน ขนสัตว์เนี่ยผมแนะนำนะครับ ให้ล่าจากแกะตัว2ตัวที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ย เวลาฆ่าเสร็จปุ๊บเนี่ย จะมีโอกาสได้ค่อนข้างสูงในการได้ขนสัตว์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะวิ่งไวจัง ไม่เป็นไรพลาด เดี๋ยวเรารู้ตัวนี้นะ ก็จะได้เป็นขนสัตว์นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะ confirm เลยนะว่าพวกแกะเนี่ยจะได้ confirm เลยก็คือได้ขนสัตว์แน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่วัสดุชิ้นต่อไปครับ ชิ้นต่อไปเนี่ยก็หาง่ายมาก ง่ายของง่ายมากก็เลยก็คือด้าย ด้ายนี่เราจะสามารถหาได้ยังไง ก็คือการเอาวัสดุใยพืชมาแปรรูปเองนะครับ แปรรูปเองก็คือใช้ใยพืช3ชิ้น อันนี้เราก็เก็บพวกต้นพวกนี้ไปเลยครับ พวกต้นกิ่งไม้ที่มันอยู่รอบๆบ้านเราเนี่ย เก็บไปเลยครับ เราก็จะได้พวกกิ่งไม้ ไอ้พวกเขาเรียกนะ ใยพืช เอาไว้สำหรับไป craft ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ craft ไปดูเลยแล้วกัน ครับ ผมก็จะได้แล้วนะครับ ก็คือได้นะ ต่อมานะครับ ผมก็จะมาพาหาละอองชาว ละอองชาวนี่เราจะสามารถหาได้จาก monster ในชาวหรือ monster ในหมอกนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองฆ่าให้ดูแล้วกัน ว่าจะได้จริงไหมโอเคครับ หลังจากฆ่ามาเราก็จะได้เป็นละอองชาวนะ หลังจากที่ทุกคนนะครับ ได้ทำการคราฟเครื่องร่อนมาแล้ว และทำการติดตั้ง มันจะอยู่หมวดนี้ครับ ถ้าเรากดตัว N ขึ้นมาเนี่ย มันจะอยู่ที่บริเวณเครื่องใช้ทั่วไปนะครับ มันจะมีเครื่องร่อนและตะขอ ถ้าเราติดตั้งไปแล้วนะครับ อ่ะ พอเราติดตั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวเครื่องร่อนเนี่ย มันจะมีการใช้ stamina นิดหนึ่ง ซึ่งลดค่อนข้างเยอะเลย ถ้าคุณคิดจะร่อนไกลเนี่ย คุณต้องเผื่อ stamina ของตัวเองไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ โอเค คราวนี้ผมจะมาสอนวิธีการร่อนว่ามันร่อนยังไง ก็อย่างแรกเลยนะครับ ผมจะให้ทุกคนเนี่ย ไปอยู่ในมุมที่ว่าสูงที่สุดของคุณเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าสูงสำหรับคุณสูงแค่ไหน ของผมก็ด้วยความที่ว่าเป็นผู้เล่นใหม่ก็คงสูงได้แค่นี้ คราวนี้เมื่อเราได้จุดที่เราต้องการแล้วก็แค่โดดลงไปนะครับ แล้วกด Space Bar อีกทีหนึ่ง มันก็จะเป็นการล่อนนะครับ คราวนี้การล่อนเนี่ยมันจะมีการพุ่งลงแล้วก็การชะลอนะครับ ถ้าเรากด W จะเป็นการพุ่งลง แต่ถ้าเรากดตัว S ก็จะเป็นการกางปีก อันนี้ใช้ในกรณีที่เราต้องการลงจุดๆนั้นนะครับ ส่วน A กับ S ก็เป็น A กับ D ก็จะเป็นการบังคับคุมทิศทางนะครับ ว่าจะไปเลี้ยวไปทางไหน ประมาณนี้ ถ้า stamina หมด คุณก็จะประมาณนี้ครับ จุก <laughs> ดูจากเลือดผมนะครับ หลอดเลือดผมหายไปครึ่งข้อเลยนะฮะ อันนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปหาวัสดุคราฟตะขอเกี่ยวกัน โดยเศษเหล็กเนี่ย เราสามารถหาเก็บได้ตาม map นะครับ หรือเราจะไปทุบพวกของ หรือพวกโกดัง หรือพวกลังอะไรพวกนี้ก็มีโอกาส drop เศษเหล็กเหมือนกัน แต่ถ้าจะเอาให้ชัวร์เลย confirm เลยนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมจะไปตีเอาจากมอนเอา ก็คือผมจะไปหาแถวๆห้องลับโบราณช่างตีเหล็กนะครับ บริเวณนี้ ซึ่งมันมี monster ที่มีโอกาส drop เหล็ก 100% แล้วก็มีจุด loot เหล็ก 100% เดี๋ยวผมจะพา loot นะครับ โอเค ตัวนี้เลยนะครับ มอนเนี่ย โอเค อันนี้เวลาเรา loot มานะครับ ก็จะได้เศษเหล็กแน่นอน สองตัวเลยดูอีกตัวหนึ่งก็ได้เศษเหล็กนะครับ หรือถ้าเราจะไม่ฆ่า monster ก็เก็บเอาจากพวก ที่ loot ตามทางได้นะครับ ก็จะได้เศษเหล็กเหมือนกัน นี่อย่างอันนี้ก็เก็บได้ซ่อมได้นะ เก็บก็จะได้เป็นเศษเหล็กเหมือนกันนะครับ วัสดุชิ้นต่อไปก็ได้ก็หาเก็บได้ตามกอหญ้าแล้วเอามาคราฟเป็นได้เอานะครับ ส่วนละอองชาวแน่นอนว่าเราก็ไปตีจากชาว เอาอีกรอบหนึ่งก็จะได้เป็นละอองชาวแล้วมาคราฟดูนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับตะขอเกี่ยว ซึ่งตะขอเกี่ยวเนี่ยมันใช้งานยังไง ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมผมก็ตอนแรกผมก็งงอยู่ว่า เอ๊ะ มันจะใช้งานยังไง มันจะใช้ให้เราแบบ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ยังไง ถ้าสมมุติเนี่ย ถ้าเราไม่ติดตั้งตะขอเกี่ยวนะครับ เราก็ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลย ทั้งๆที่ว่าไอเทมเรืองแสงที่เราสามารถกดใช้งานได้ แต่คราวนี้ ผมจะลองกดติดตั้งดูนะครับ ปั๊บ พอติดตั้งมาแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ ตรงนี้เลย และคราวนี้ มันจะสามารถให้เรากด E ได้ เดี๋ยวคราวนี้เราจะลองข้ามไปฝั่งนู้นนั้นดูนะครับ ว่ามันข้ามได้จริงไหม ถ้ากด E ปุ๊บ มันข้ามได้นะครับ แต่อย่าลืมนะว่าเสีย stamina 40 เลย ซึ่งมันก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกจุดหนึ่ง ที่ว่าการใช้ตะขอเกี่ยว มันจะต้องมีแรงส่งด้วย ถึงจะข้ามฝั่งได้ เดี๋ยวเราไปดูอันนั้นกันดีกว่าครับ ต่อมานะครับ เป็นวิธีการใช้ตะขออีกประเภทหนึ่ง โดยวิธีนี้ เราก็จะกด E ตามปกติก่อนเลย ก็คือเคลื่อนที่ไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่คราวนี้ การที่เราจะข้ามฝั่งหรือโหนไปฝั่งนู้นนะครับ เราจะต้องกด E ค้าง เพื่อเป็นแรงส่งให้เรากระโดดข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก็คือ ผมจะกด E ก่อน แล้วคราวนี้เมื่อถึงใกล้จุดหมาย ผมก็จะกดกระโดดนะครับ เพื่อลง อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ หรือถ้าเราจะย้อนกลับไปก็กด E เหมือนกัน แล้วก็กระโดด แค่นี้คุณก็ข้ามฝั่งแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการใช้ตะขอ อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้เป็นการ fast travel หรือก็คือการเคลื่อนที่เราไปอีกจุดหนึ่ง แต่เป็นการโหนเพื่อกระโดดไปอีกฝั่งหนึ่ง นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการสาธิตตะขอเบื้องต้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ข้อมูลที่ผมได้เอามาสรุปให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับเครื่องร่อนและตะขอ ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมเอามาบอกให้แก่ทุกคนเนี่ย จะเป็นประโยชน์นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่า มีคนรู้ แล้วก็ไม่มีคนรู้ ถ้ามีคนรู้ก็ ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าคนไม่รู้ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ยังไงถ้าชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย